โอ้โหนายแน่มากคุณพิสดารนะครับยินดีครับที่รู้จักกันเป็นกึ่งทางการกันแล้วกันนะ <laughs> กึ่งทางการ เอาว่ารู้จักหน้าจอในจอกันแล้วกันนะคุณพิสดารเอางี้ก็แล้วกัน อ๋อก็คงจะไปดูคลิปใดคลิปหนึ่งของลุงนะมั้ง ลุงเวลาลุงเยียวยารักษาผู้คนโดยการใช้เสียงใช่ไหมล่ะเออมันก็แปลกดีเนาะ เออนั่นก็หายนี่ก็หายนี่ก็ดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้น เออดูไปดูมามันก็เข้าท่าดีก็เสนอแนะมาเอาในนี้จะอ่านให้ฟังนะครับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ อืมก็บอกว่าคือคือลุงเนี่ยมีความสามารถรักษาผู้คนกันมานานแล้วเรื่องของใช้โทรศัพท์ไม่น้อยกว่ายี่สิบปีนะครับให้รู้ไว้นะครับ นะเรื่องของเสียงพลังงานของเสียงของลุงนี่แหละ มันก็ติดลมมาถึงทุกวันนี้ ทีนี้ทางด้านคุณพิสดาร ได้มาฟังมาดูคลิปก็เลยเอางี้แล้วกันนะ ยุบยกเลิกโรงพยาบาลทั้งหมดทั่วประเทศไทย แล้วใครป่วยก็ มารักษากับลุงหงอกคนเดียวจบ อ่าทีนี้ก็มาวิเคราะห์กัน อ่าดีมาก เอาล่ะ ถ้ามันเป็นอย่างที่ว่าเนี่ย คำถามย้อนกลับนิดนึง รู้ไหมค่าใช้จ่ายในการเยียวยารักษา กันและกันในแผนปัจจุบันทุกวันเนี่ยครับ เงินหนึ่งร้อยบาท สี่สิบบาทมันไหลไปนอกประเทศหมดนะครับ หกสิบบาทมันก็ไหลเวียนอยู่ในเรื่องของการกินอยู่ การค่าจ้างอะไรต่างๆนานามาหรือแม้แต่การผลิต สิ่งของอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไหลออกไป หกสิบมันอยู่ในนี้ถามว่าขายเกวียนไอ้โทษขายข้าวกี่กี่ร้อยเกวียนพันเกวียนจึงจะ คุ้มกันเขาเรียกว่าขาดดุลการค้าอย่างรุนแรงนะครับ นี่ก็คือเรื่องของระบบการแพทย์แผนปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ ไหนจะต้องไหลไปทางด้านการการศึกษาใช่ไหมครับ ซื้ออุปกรณ์เครื่องมือมาตรวจวัดแพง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 แสนแพง อยู่ยาวใช่แพงมาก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  แล้วสามสิบบาทเนี่ยฮะ รักษาทุกโรคดีไหมดีนะ ระยะยาว มาถึงวันนี้มันจะกลายเป็นว่าสามสิบบาท เป็นเครื่องมือเขาทุกโรคหรือไม่เป็นคำถามใหญ่โตมากครับผม นะถ้าหากว่าใช้บริการทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันเวลานี้นะครับลุงว่าไม่น่าจะเกินสิบห้าปี นับจากวันนี้เป็นต้นไป ประเทศจะล้มละลายเพราะไอ้สิ่งนี้ครับท่าน กลับมาหาเป้าหมายทีนี้ นะ ไม่ต้องมีโรงพยาบาลแหละ นะก็เป็นเป้าหมายของลุงนะ อยากจะให้ทุกคนรักษาตัวเองเนี่ยที่ทำงานทุกวันก็คือตรงนี้เองครับผม และทำมายี่สิบกว่าปีแล้วด้วย นะคนไหนบอกวิธีการรักษาตัวเอง ถ้ารักษาตัวเองได้ถามว่าต้องเดือดร้อนไหมกับโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ยิ่ง จะทำให้บุคลากรบุคลาบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสบายมากใช่ป่ะครับ ไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ายิ่งพวกกลุ่มหน้างานโอ้โหหนักมากครับผม เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงมีอยู่เวลานี้ก็คือพลังงานที่บริสุทธิ์ ถ่ายทอดถ่ายเทไปยังบุคคลหลายๆคนทุกๆคนถ้ารับได้ ก็รักษาตัวเองได้เช่นลุงหนึ่งลุงลุงรักษาตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องมีโรงพยาบาล ไม่ต้องมีหมอเพราะว่าทุกคนรักษาตัวเองตัวเองได้ สุดยอดไหมครับผม ผมว่ามันสุดยอดจริงๆนะ เอาลองตั้งความหวังดู นะในศตวรรษนี้ ถ้าเป็นไปไหนเป็นไปได้ไหมถ้าลุงหงอกมีอายุยืดยาวอยู่ในศตวรรษทั้งทั้งศตวรรษคือร้อยปีนี่ เป็นไปได้ครับ ห้าสิบปีผ่านไป ขอให้ลุงทำงานพวกนี้นะครับ โรงพยาบาลก็ไม่น่าจะมีคนเข้าไปเข้า คำถามง่ายๆครับท่าน ง่ายๆนะ ไม่ใช่ย้อนแย้งนะครับ ลุงบอกว่า ถ้าใครอยากจะมีโรคไปโรงพยาบาล เพราะที่นั่นคือศูนย์รวมของโรคใดๆทั้งหมด อ่ะไปรับเอาโรค เสร็จแล้วก็รักษากันอย่างนี้แล้วปีไหนจะหายแน่มา เราไม่คิดกันในแง่มุมพวกนี้ต่างหากมั้งฮะคุณ พิสดาร ลองคิดไปคิดมาดูสิครับว่า คิดให้มันยาวตั้งคำถามไปทีน้อยสองน้อยไปทีละมุมสองมุมนะเราจะได้คำตอบเออจริงเว้ยเออถ้าหากว่าทุกคนรักษาตัวเองได้เฮ้ยมันก็ยอดเยี่ยมกระเทียมโทนแถมดองต่างหากสิครับ ใช่ไหมครับโอเคคิดว่าน่าจะ สุดยอดปรารถนาในวันนั้นวันที่เขาเรียกกันว่า